ไอ้บอยลูกพ่อ
เกิดฝีมือ
ไอ้บอย ลบตัวเล่นใหม่ครับกับ challenge พลังจิตนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เมืองยิมมืดแล้วนะครับยิมเจ็ดแล้วนะฮะตอนนี้เราน่าเป็นห่วงแล้วนะครับเพราะว่าทีมพลังจิตของเรานะครับแพ้ธาตุมืดทั้งหมดเลยตอนนี้เราจำเป็นต้องหาธาตุต่อสู้นะครับเข้ามาสักตัวหนึ่งนะครับจึงไปฟักไข่นะครับเพาะพันธุ์โปเกมอนหาตัวพลังจิตต่อสู้นะครับเป้าหมายของเราก็คือเอลูเรโด shiny นะครับเราต้องไปเพาะไข่นะครับให้ได้เล้าร่างหนึ่ง shiny นะแล้วต้องเป็นเพศผู้เท่านั้นด้วยนะครับเมื่อผมได้ไข่ shiny มาแล้วนะครับผมจะตั้งชื่อแก้เคล็ดว่าไอบอยนะครับเพราะว่าต้องการให้มันเป็นเพศผู้นะครับถึงจะเป็นเอลูเรโดได้นะครับแล้วก็สมหวังครับได้เพศผู้จริงๆด้วยนะครับหลังจากนั้นเราก็ไปปั้นเลยครับนะเพิ่มเลเวลปั้นท่าให้มันนะครับแล้วก็ใช้หินดาว stone นะครับ อีโวให้น้องจนน้องเปลี่ยนร่างเป็นเอลูเรโด shiny ครับตอนนี้ทีมเราก็พร้อมที่จะลุยยิมมืดแล้วครับเราก็เข้ามาลุยเลยนะครับคิดว่าเอลูเรโดเราแบกได้สบายๆครับแล้วก็ไม่มีปัญหาอย่างที่คิดเลยครับลุยได้จนถึงหัวหน้าเลยครับหัวหน้าก็สบายๆครับตบยาวตบยาวตบยาวเลยครับอาจจะมีร่วงไปบ้างครับแต่ว่าก็ยังพอยืนไหวในรอบเดียวนะฮะแล้วเราก็ได้เข็มกลัดธาตุมืดเป็นที่เรียบร้อยครับเราก็ต้องมุ่งหน้าสู่เมืองถัดไปครับแต่ว่าก่อนออกจากเมืองนี้นะครับเราต้องสู้กับทีมมังกรอีกแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ทีมเราเก่งมากๆแล้วครับมีเอโรเรโด shiny กับเมตากอส shiny นะครับที่แบกไหวสบายๆเราก็มุ่งหน้าสู่เมืองพอร์ตเดก้าแล้วล่ะครับเป็นจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าเรากำลังจะไปสู่ยิมแปดนะครับซึ่งพอร์ตเดก้าไม่ใช่เมืองที่มียิมนะแต่ว่าเป็นทางผ่านท่าเรือนะครับแล้วก็เมืองนี้นะครับเราจะเจอกับเนื้อเรื่องตรงนี้ครับที่เขาบอกว่าเขาจะขับเรือล่วงหน้าไปเมืองยิมผีก่อนเรานะครับให้เราว่ายน้ำตามมานะครับแล้วก็ตอนนี้แหละนะครับที่เราจะได้ท่าเซิร์ฟแล้วล่ะนะฮะได้ท่าเซิร์ฟมาแล้วก็เรียนเข้าไปเลยครับมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองยิมแปดนะครับเกาะพระจันทร์เสี้ยวนั่นเองนะเมื่อมาถึงแล้วให้เข้าไปที่ร้านเหล้านะครับใต้ร้านเหล้าจะมีฐานทัพลับใต้ดินนะครับของแก๊งอีคิปนะฮะให้เรามาเคลียร์เนื้อเรื่องตรงนี้นะครับเพื่อปลดล็อกเนื้อเรื่องต่อไปนะฮะเมื่อเราเจอกับแก๊งอีคิปตรงนี้ในฉากเกือบสุดท้ายนะครับให้เราตบให้ได้ครับซึ่งเราจะต้องสู้กับเจคนะฮะและตอนนี้นะครับลูคาริโอของเจคนะครับก็ได้เป็น Mega เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับงั้นเราจะขอลานะครับ อี พี นี้ไปด้วยภาพเมกาลูคาริโอของไอเจคนะครับสุดเท่ตรงนี้ไปเลยนะครับทุกคนไว้เจอกันนะครับกดติดตามด้วยนะฮะ